Etude ทั้ง 2 อันเลย มันแทบดูไม่ออกเลยใช้น้ำยาโดยเฉพาะนะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับคิดจะทำ vlog ออกไปข้างนอก แล้วก็ไปทำกิจกรรมนู่นนั่นนี่นี่เต็มไปหมดเลยก็เลยโอเค เดี๋ยวเอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูกันเลยดีกว่าว่า วันนี้คิดจะไปทำอะไรประมาณไหนบ้างนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปขึ้นรถแล้วก็ออกไปข้างนอกกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนรถแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปสถานที่ที่เราแบบว่ามีกิจกรรมจะทำกันอันนี้สติกเกอร์ติดมาด้วยไม่รู้สติกเกอร์จากไหนนะครับ วันนี้นะครับคิดหยิบของแบบเติมหน้านิดๆหน่อยๆมาเป็นตัวนี้ เป็น Etude นะคะเหมือนเดิมเลย Secret V Powder Pack นะ ตัวนี้คิดเคยทำเป็นเหมือนแบบกึ่งมินิรีวิวไปแล้วเล็กๆ แต่ด้วยความที่แป้งมันมีความวิ่งวิ่งนู่นนั่นนี่ก็เลยกะว่าโอเคเราเอามาเติมหน้านิดๆหน่อยๆระหว่างวันเฉยๆดีกว่า เพราะวันนี้คิดไม่ได้ลงรองพื้นหรือว่าอะไรที่มันแน่นมากมานะครับ แล้วก็เอาตัวนี้มาด้วยเป็น Oil Control Film นะคะของ Etude เหมือนกัน วันนี้แบบว่าเราเอาของมาเติมหน้าเป็น Etude ทั้ง 2 อันเลยโอเคครับ เดี๋ยวใกล้จะถึงแล้วค่อยมาเจอกันอีกรอบดีกว่าเนาะ นี่นะครับวันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวกันเป็นมื้อเล็กๆ แล้วก็มีแคบหมู กับปอเปี๊ยะแฮมชีสคิดอยากกินปอเปี๊ยะแฮมชีสมานานแล้วนี่มีการแอบกินไปแล้วนะอันหนึ่ง <laughs> แล้วก็มีนี่ครับเกี๊ยวหมูทอด หิวจังเดี๋ยวกินข้าวกันดีกว่านะครับ มาทำเล็บกัน เสร็จแล้วนะครับ สวยมาก โอเคครับวันนี้นะครับคิดก็กลับมาถึงห้องแล้วหลังจากที่เราออกไปข้างนอกทำนู่นทำนี่ทำนั่นเยอะแยะเลยทั้งวันนะครับแต่สิ่งที่อยากจะไฮไลท์ของคิดในวันนี้นะครับก็คือการไปทำเล็บโอ้ยจริงๆอ่ะคิดชอบมากเห็นไหมครับคือในวิดีโออ่ะมันดูธรรมชาติมากมันแทบดูไม่ออกเลยว่าแบบเราทาเล็บทำเป็นเหมือนแบบมินิรีวิวขั้นตอนของการทำเล็บในวันนี้ที่คิดไปทำมาให้ฟังนะครับโดยขั้นตอนแรกนะครับตอนที่คิดไปทำเล็บเลยเนี่ยก็คือเขาจะทำความสะอาดมือของเราเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะทำการ buffing หรือว่าขัด หน้าเล็บของเราเนาะให้มันเรียบเนียนเนาะสวยงาม แล้วก็ตะไบเล็บของเรานู่นนี่นั่น เสร็จแล้วนะครับเขาก็จะทา base coat ลงไป พอทา base coat ลงไปเสร็จแล้วเขาก็จะให้เรานะครับเอามือเข้าไปใส่ในเครื่องที่เหมือนแบบเป็นเครื่องให้ความร้อนอะเนาะพอแป๊บหนึ่งเสร็จเอาออกมานะครับ หลังจากทา base coat เขาก็จะทา top coat หรือว่าสีที่เราเลือกนะสำหรับคุณผู้ชายที่แบบว่าอยากลองทาเล็บ หรืออยากให้เล็บมันดูมีอะไรก็ลองไปดูได้นะครับ มันจะเป็นสีที่ธรรมชาติมาก หรือสีใสสีอะไรอย่างเงี้ยปรึกษาที่ร้านทำเล็บก่อนได้นะหลังจากที่เราทา top coat เสร็จแล้ว เอามือใส่เข้าไปในเครื่องอีกรอบนะครับ พอเอาออกมาเนี่ยมันแห้งทุกอย่างเสร็จแล้วเขาก็จะทาเป็นเหมือนตัวบำรุงให้เราเนาะเป็นการปิดในขั้นตอนสุดท้ายนะ แล้วก็สีที่ทาครับมันเป็นสีเจล เพราะฉะนั้นสีมันก็จะหลุดยากนะ ไม่ว่าการที่คิดจะไปสระผมล้างจานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยสีมันก็จะหลุดยากกว่าสีปกติ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราล้างเราก็ต้องใช้น้ำยาโดยเฉพาะนะครับ หรือไม่งั้นก็ตัดออกไปเรื่อยๆก็ได้ เพราะว่านี่เห็นไหมว่ามันแทบดูไม่ออกเลยว่าทามาก็เป็นยังไงบ้างครับกับการทำ vlog เล็กๆ ก็แล้วก็รีวิวการทำเล็บของคิดในวันนี้ด้วย หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้อะไรไปบ้างเล็กน้อยก็ยังดีเนาะโอเคสำหรับวันนี้คิดไปก่อนนะครับ ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ช่องของคิดด้วยนะ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย